ก็ถามถึงหน้าตาของรัฐบาลชุดใหม่ในอัฟกานิสถานนะคะก็น่าจะเห็นออกมารางๆแล้วแหละว่าน่าจะเป็น คนในรัฐบาลเก่าที่เคยปกครองอัฟกานิสถานในยุคที่ตอลิบันเนี่ยนะคะมีอำนาจ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่าน่าจะไม่ได้ใช้ระบอบประชาธิปไตยนะคะ ความคืบหน้าการเจรจาระหว่างอับดุลกานีบาราดาซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่มตอลิบันและคณะแกนนำนะคะ ซึ่งเขาคุยกับตัวแทน
کامیابه کېږو. خو دا د الله پاک
ของรัฐบาลอัฟกานิสถาน ชุดเก่า
نصرت او مدد و چې الله پاک دغسې
รวม ถึงฮามิดคาไซ อดีตประธานาธิบดีอัฟกานิสถานสมัยก่อนเพื่อจัด
فتوحات او دغسې کامیابیانې چې په دنیا کې یو مثل نشته،
ตั้งรัฐบาลตาลิบัน ใหม่ โดยแกน นำตกลงเรื่อง
نن ورځ زموږ تاسې پر لاس باندې راوستلې.
ให้รัฐมนตรีสาธารณสุข และนายกเทศมนตรีกรุงคาบูลนะคะ
ځکه اوس موږ تاسې د امتحان د ازمایښت
ดำรงตำแหน่งเดิมค่ะ เพียงแต่ ว่าอาจจะต้องม
وخت راغلی، ځکه اوس موږ تاسې په دې باندې مبتلا کېږو،
ี แกน นำระดับสูงของกลุ่มตอลิ บัน 1 คน
ځکه ورځ په ورځ به
เข้าไปร่วมในรัฐบาลชุด
په دې کې موږ اخته کېږو، ځکه چې موږ
ใหม่ด้วยแต่ เสนอว่าน่าจะ ไม่เอาการปกครองในระบอบประชาธิปไตย
څنګه د خپل ملت خدمت او د خپل
คือพูดง่ายๆก็คือว่า
ملت امنیت
รัฐบาลชุด ใหม่นี้เนี่ยนะคะคือรัฐมนตรีสาธารณสุขคงเดิม
او د دوی د ژوند د زندګۍ او د ارام
นายกเทศมนตรี
او
กรุงคาบูลก็เป็นคนเดิม
په آینده کې د اوسېدو
ครับ
เพียงแต่ว่าขอให้มี
اطمینان
แกนนำของ
څه رقم ورکولی شو.
กลุ่มตอลิบัน ซึ่งเป็นแกนนำระดับสูงอย่างน้อยหนึ่งคนเนี่ยเข้าไปนั่งในรัฐบาลชุดนี้ด้วย และต้องไม่เป็นประชาธิปไตยแบบตะวันตก
ครับก็คือพร้อมที่ยังจะยอมรับการบริหารงานแบบเดิมหรือว่ารัฐบาลชุดเดิมแต่ขอให้มีบรรดาแกนนำของกลุ่มตอลิบันนั้นเนี่ยเข้าไปร่วมบริหารงานในครั้งนี้จากการที่เขาเข้าไปพบกับทางด้านฮามิดคาไซอดีตประธานาธิบดีของอัฟกานิสถานเนี่ยนะฮะมีการพูดคุยกันหลายประเด็นคุณผู้ชมแต่น่าสนใจนั้นเนี่ยก็คือว่ากลุ่มตอ
ใช่ค่ะ
کامیابه کېږو.
ลิบันนั้น
خو دا د الله پاک
ได้มีการ พูดถึงเรื่องของการ นิรโทษกรรม
نصرت او مدد و
นะครับ
چې الله پاک دغسې
การนิรโทษกรรมก่อนหน้านี้เนี่ยคือกลุ่มตอลิบันก็บอกอยู่แล้วว่า
فتوحات
จะ นิรโทษกรรมให้กับทุก
او دغسې کامیابیانې چې په دنیا کې یو مثل نشته،
คน นะเจ้า หน้าที่เนี่ยตั้งแต่ระดับสูงจนถึงระดับปฏิบัติงานเนี่ยยังทำงานได้
نن ورځ زموږ تاسې پر لاس باندې راوستلې.
ตามปกติ จะไม่เอาโทษเอาอะไรกับใครล่าสุดนั้นเขาขยายไปถึงอีก2คนนะครับคนนั้นก็คืออัชราฟกานีประธานาธิบดีของอัฟกานิสถานซึ่งหนีออกนอกประเทศไปที่นครดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แล้วก็รองประธานาธิบดีอัมรุลเลาะห์ซาเล่นะฮะหลังจากที่กลุ่มตอลิบันนั้นเนี่ยนะฮะบอกว่าเอา นิรโทษให้2คนนี้ได้ด้วยกลับมาที่อัฟกานิสถานไม่เอาโทษนะฮะสามารถที่จะกลับมาที่ประเทศได้
ค่ะ
ตามปกตินะครับ ทีวีเขาไปสัมภาษณ์ทางด้านคาอิอูเราะมันฮักกานีนะครับผู้นำระดับสูงของกลุ่มตอลิบันก็บอกนะครับว่า เขาไม่มีความเป็นปฏิปักษ์หรือไม่มีความเป็นศัตรูกับทางด้านอัชราฟกานีและก็อับดุลเลาะห์ซาเล่แต่อย่างใดดังนั้นเนี่ยนะครับสามารถที่จะเดินทางกลับมาที่อัฟกานิสถานได้เรายกโทษแก่อัชราฟกานีและอับดุลเลาะห์ซาเล่แล้วและเสริมบอกด้วยว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่พวกเขานั้นต้อง จับอาวุธขึ้นมาสู้กับทางด้านสหรัฐอเมริกา พวกเขาจริงเนี่ยไม่ได้เป็นปฏิปักษ์กับสหรัฐนะ
อืม
ไม่ได้เป็นปฏิปักษ์กับสหรัฐ แต่ที่พวกเขาต้องทำแบบนี้ เพราะสหรัฐนั้นเข้ามาบุกรุกประเทศของเรา
อื
สหรัฐนั้นเข้ามาโจมตีวัฒนธรรม
ม
ศาสนาและนักรบประเทศเรา
คือมีที่มาที่ไป
นี่ฮะนี่เขาบอกเลยนะฮะเขาไม่ได้เป็นปฏิปักษ์กับสหรัฐมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
แต่ที่ต้องจับอาวุธขึ้นสู้กับสหรัฐอเมริกา เพราะสหรัฐนั้นโจมตีบ้านเกิดของเรา
อืม
สหรัฐต่อสู้กับวัฒนธรรมของเรา ศาสนาของเราและนักรบของเรา
ค่ะ
นี่ฮะ ชัดเจนนะฮะ
ชัดเจนมาก ทีนี้ในส่วนของคนที่ไม่เห็นด้วยกับกลุ่มตอลิบันอย่างล่าสุดเนี่ยนะคะมีรายงานว่าทางด้านของอาลี นาซารีซึ่งเป็นหัวหน้ากิจการต่างประเทศของกลุ่ม NRF นะคะกลุ่ม NRF เนี่ยเป็นแนวร่วมอัฟกานิสถานเพื่อการต่อต้านแห่งชาติ ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีชาวอัฟกานิสถานจำนวนมากรวมตัวกัน ก่อตั้งกลุ่มติดอาวุธเพื่อต่อต้านกลุ่มตอลิบันนะคะแล้วก็ตอนนี้มีคนพร้อมที่จะสู้รบกับกลุ่มตอลิบันหลายพันคนนะคะ โดยทางด้านของนายอาลี นาซารีเนี่ยนะคะระบุว่าตอนนี้เนี่ยมีนักรบจากทั่วประเทศไม่เห็นด้วยกับการแย่งชิงอำนาจการปกครองโดยกลุ่มตอลิบันแล้วก็เดินทางมาสมทบกับกลุ่ม NRF คือกลุ่ม NRF เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ไม่ชอบกลุ่มตอลิบันอยู่แล้วแต่เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้มีแต่ NRF นะคะมีชาวอัฟกันอีกเป็นพันๆคนที่เขาพร้อมที่จะมาสมทบกับ NRF พร้อมที่จะทำสงครามกับกลุ่มตอลิบันนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยตามรายงานเขาบอกว่ากลุ่มตอลิบันเองก็ไม่ได้นิ่งเฉยเพราะว่ากลุ่มตอลิบันเนี่ยส่งนักรบไปปิดล้อมฐานที่มั่นของกลุ่ม NRF ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่บนหุบเขา ปัญชีเมื่อวานนี้เราเล่าให้ฟังไปแล้วนะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่
ครับ
NRF เนี่ยเขาอยู่มานานแล้วแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีกองกำลังที่ต่อต้านกลุ่มตอลิบันมาตั้งแต่
อืม
25 ปีที่แล้วอาศัยอยู่นะคะแล้วก็ไม่เคยมีใครเข้าไปลุกรานได้สำเร็จด้วย พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอยู่ในความควบคุมของกลุ่ม RF ก่อตั้งโดยอามัดมัสมูดนะคะเป็นลูกชายของอดีตผบ.ที่เขาบอกว่าเก่งมากนะเคยสู้รบชนะ สหภาพโซเวียตมาแล้วด้วย
ครับ
และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของกลุ่มนี้นะคะก็คงต้องรอดูต่อไปนะคะว่าจะมีท่าทีในการปะทะกันกับกลุ่มตอลิบันหรือไม่
แต่ว่าถ้าดูแล้วเนี่ยนะฮะหลังจากที่อ่านเนื้อหาสาระแล้วเนี่ยไม่น่าจะมีการปะทะนะเพราะว่า
อืม อืม
เป็นการต่อรองในเรื่องของตำแหน่งมากกว่าเพราะว่า
อื ม
อาลีนาซารีเนี่ยบอกนะว่าตอนนี้เนี่ยนะมีนักรบจากทั่วประเทศที่ไม่เห็นด้วยกับการแย่งชิงอำนาจการปกครองของตอลิบัน
ค่ะ
เดินทางมาร่วมกับ NRF ทำให้มีผู้ที่พร้อมจะทำสงครามต่อต้านตอลิบันหลายพันคนแต่เขาก็บอกนะฮะ แต่ทางกลุ่มเราต้องการที่จะบรรลุข้อตกลงกันได้อย่างสันติกับพวกตอลิบันก่อนที่จะตัดสินใจลั่นกลองรบ ซึ่งทางด้านนาซารียังบอกต่อนะฮะเป้าหมายสูงสุดของกลุ่มเราคือต้องการกระจายอำนาจการปกครอง
อืม
อัฟกานิสถานประกอบไปด้วยชนเผ่าหลายกลุ่มไม่มีเผ่าใดเป็นเสียงส่วนใหญ่รูปแบบการปกครองจึงจำเป็นต้องให้อำนาจกับทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการบริหารประเทศ
คือถ้าคุยกันได้
คือพอยต์สำคัญอยู่ตรงนี้ว่าคือตอนนี้เนี่ยอาลีนาซารีนั้นกำลังต่อรองกับตอริบันว่าเราไม่ต้องรบกันแต่แบ่งอำนาจการปกครองกันไหมแบ่งกันนาซารีบอกด้วยนะการตั้งรัฐบาลโดยให้ชนเผ่าใดชนเผ่าหนึ่งครอง
อืม อืม อืม
อำนาจเบ็ดเสร็จเด็ด
کامیابه کېږو.
ขาด
خو دا د الله پاک
จะนำไปสู่สงครามกลาง เมือง
نصرت او مدد و.
และเกิดความขัด แย้งต่อไป
الله پاک دغسې
ดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่สำคัญคือ
فتوحات او دغسې کامیابیانې چې په دنیا کې یو مثل نشته،
ต้องมาแบ่งการ ปกครอง กันเนื่องจาก ว่าอัฟกานิสถาน นั้น มีหลาย ชนเผ่า
نن ورځ موږ
ค่ะ
นี่ฮะ
تاسې پر لاس باندې راوستلې.
คือเชื่อว่ากลุ่มนี้เนี่ยที่กำลังประกาศตัวขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่ตอลิบันนั้นกำลังจัดสรรอำนาจ
ځکه اوس موږ تاسې د
อืม
ก็เลยบอกว่าเอางั้นก็แคว้นนี้เราดูแลได้ไหม
อืมค่ะ
อะไรประมาณนั้นนะฮะ